เป็นอุทยานบัวนะคะ เป็นอีกหนึ่งจุดค่ะ ที่เราจะปล่อยปลากันในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศโดยรอบกันเลยนะคะ เชิญค่ะ
อ๋อเก่งก็ไปแล้วล่ะ
ร้องเพลงก็ได้
อ๋อ
ตามใต้ต้นไม้สมมติตรงนี้สักสองกลุ่ม ไอ้ตรงต้นไม้ตรงนี้สักสองกลุ่มเพราะประมาณ
ครูอยู่เฝ้า
ตอนตอนเก้าโมงอ่ะแดดมันจะไปทางนี้ มันก็จะมีเงาเงาต้นไม้
ใครมามุงมาก็จะได้ให้ไปเลย
ให้เราปักอันนี้ปักได้ใช่ไหม
ครูหนูมาเฝ้า
แล้วแล้วเดี๋ยวขอไอ้นั้นด้วยนะ ขอเบอร์ครูที่อยู่ตรงเนี้ย standby ตรงเนี้ยเพราะว่าพอเวลาปลามา
เดี๋ยวให้นุชมา
ไม่แล้วพี่ก็ขอลองพีมา standby ตรงนี้หน่อย
เนี่ยค่ะผอมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะมีเงา เพราะเมื่อเช้าหนูมากันแล้วรอบหนึ่ง
อ๋อพี่มันจะมีเงาต้นไม้ทอดแบบนี้ถ้าตอนเช้าอ่ะ
ไม่เข้าใจพอเขามาวางปุ๊บอะพับเสร็จยังไม่มาไอ้เงาหนีอีก
ไม่หนีก็เราอันนู้นก็ประมาณสักเก้าโมงครึ่งกว่าสิบโมงก็เสร็จแล้วเราก็ move มานี่เลยไง
โอ้ถึงสิบโมงเลยเหรอถึงนะ
ไม่เกินไม่ไม่น่าจะ
แล้วก็แต่หนูลงไลน์ไปแล้วเนาะถ้าใครประสงค์ที่โรงเรียนไหนประสงค์จะเอากลับไปหรือว่าจะขอในกลุ่ม
พี่ตา
กลุ่มอะไรก็เอาไปเลย
รบกวนชื่อเพิ่มชื่อรองผอโรงเรียนให้หน่อยได้ไหมอ่ะ ฉบับที่หก
เอา
เอาเฉพาะเราเอาเฉพาะแค่แก้ส่งมาให้หนูก็ได้
ส่งชื่อมาให้หนู
ได้ได้ได้
ส่งส่งมาในไลน์ขอส่งมาในไลน์
สามคนชื่อรอง
พี่ถ่ายได้ได้ไอ้ที่ปล่อยปลาป่ะ
สมมติหนูเอาคำสั่งเดิมได้ไหมเดี๋ยวหนูไปให้ผอเซ็นใหม่
ได้
อ่าได้เดี๋ยวไปให้ผอเซ็นใหม่
ทำไมเขาจะไปทำอะไร
ผอส่งชื่อมาในไลน์หนูนะ
ว่าเป็นยังไง
น้องปุ๋ยน้องปุ๋ยน้องปุ๋ยคะน้องปุ๋ยพิมพ์เลย
อะไรนะ
อันนี้คือไลน์พี่เต่า
แล้วเขาประชุมด้วยป่ะเดี๋ยว
ต่อเลยว่าชื่อผอชื่อรองผอในอำเภอพลช้างค่ะ และรองปุ๋ยก็ใส่ใส่ชื่อแล้วก็โรงเรียนด้วยนะคะ
น่าจะได้นะ
ลองพีให้เขาด้วย
เพราะว่าเราอาจจะได้
เข้ามาเป็นอย่างพวกผม
แบ่งตามกลุ่มเลย
รถจอดได้แค่ไหนคะพี่ยาว
เนี่ยรถจอด
อ๋อจอดได้แค่นี้
อ๋อจอดได้งั้นนะแล้วเราก็มา
แต่ปลาเขาจะมาส่งให้
อ่าปลาเขาจะปลาพี่จะมาไว้ให้เลย
ปลาเนี่ยเดี๋ยวศูนย์วิจัยอ่ะเขาจะมา
มันมีแค่
กี่โมงคะหนูจะได้ครูหนู standby รอ
แต่บอกว่าจะให้เขามาส่งสามโมงเช้า
ได้
เอาบึงบัวดิบึงบัวดิเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปพาทีมงานมาดูงานหน้างานก่อน
หลายรอบ
เดี๋ยวเข้าไป
จะไม่ทัน
เพิ่งแยกก็พอโอเค
เอาสักสองโมงครึ่งไหม
เออ
แล้วอีนู่นไหนนู่นเท่าไหร่
บอกบอก โอเคแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไป
เราบอกเขาไป
ทีมงานกำลังอยู่
เดี๋ยวหนูให้ครูถึงนี่ประมาณสองโมงมารอรับ
ว่า
ที่ไหนชาละวันใช่ไหมเนี่ย
สองโมงสองโมงครึ่งเนาะ
มันร้อนตอนเช้าอ่ะมันจะ
เพราะว่าเราแล้วเราจะเสร็จจากตรงนั้นแล้วมูฟมาประมาณ
ใช่มันจะเสร็จก็เก้าโมงกว่าสิบโมงนั่นแหละหนูว่า
ไม่ใช่ปลานะตั้งเจ็ดร้อยถุงเนี่ยเขา
เออเออ
เที่ยวเดียว
เขาต้องทยอยมา
ได้ได้ได้
หนูให้ครูหนูมารอแปดโมงครึ่งแล้วกัน
ได้ได้
เดี๋ยวจะตุกมาแต่เช้า
เดี๋ยวดูไปพี่ก็ให้ลองพีอ่ะลองพีแล้วก็อันนี้มา
เออเดี๋ยวประสานลองพีทีพีเมียมหลอกลูกพอดีเป็นไร
แต่
วันนี้มันไปอยู่
ขอให้ใคร
เออเดี๋ยวให้พีมา
ขอเบอร์เขา
ให้พีตะตุก
แล้วก็ ส่งเบอร์ให้หนู แล้วเวลานั้นน่ะถ้าหนูคุยกับเขาเสร็จเดี๋ยวจะอาจจะให้เบอร์ทางศูนย์วิจัยประมงเขา
ฮัลโหลเมาส์เออ
นี่แหละทางนู้นเขาก็บอกแล้วเนี่ยมันวางได้หมดเลยเนี่ยลงมา
บัวตายหมดเลย
ได้หมดนะได้หมด
ดอกสวยมาก
แล้วเวลาที่ก็ปล่อยเป็นกลุ่มนะ
อ่าพี่เมื่อก่อน
กลุ่มก็ไม่แยกกันได้พอนั้นลงไม้
มันจะมีบัววิกตอเรีย
ถุงกี่ตัวเนี่ยร้อยตัว
แต่เขาจะเขียนว่ากลุ่มไหนอะจำนวนถุงเท่าไหร่เขาเขียนไว้ให้
ตามนั้นเป็นโซน
เขาจะเขียนไว้ให้
ก็แล้วแต่
พอกลุ่มไหนมาก็
อ่าตาม
กลุ่มไหนมาก็คือไม่รู้ว่าสมมติเข้ามาห้าคนห้าคนก็จะปล่อยหมดก็เรื่องของเขา
ตามนั้น
ก็ให้เขาเอา
ก็ให้เขาไปเลย
เออ
เพราะตรงนี้ไม่มีไม่มี
จะมัวเช็คโรงเรียนไม่ได้หรอกแล้วให้เขาไปเคลียร์ในกลุ่มเอง
ได้ไปเคลียร์ในกลุ่มเอา
เดี๋ยวน้องนัดก็ทำไว้ให้แล้ว เดี๋ยวไปเอาที่พิมพ์ไว้อะตรงตรงเข้าไปเขตอีกไหมไม่เข้า
พี่นี่ค่ะฝากพี่พรชัย
เนี่ย
พี่พรชัยจะไป
ไอ้ราย
ประชุม
ชื่อที่ว่ากลุ่มนี้กี่ถุงกี่ถุงกี่ถุงอะไรเงี้ยน่ะ
แต่ว่าป้าเต่าอ่ะก็ทำอันนี้มานะป้าที่ที่ปักอ่ะมันจะเขียนว่ากลุ่มนี้กี่ถุงจำนวนถุง
อ่า
เพราะว่า
แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะให้ปักหรือเปล่า ตอนนี้ไปประสานอยู่
ปกติเขาไม่อยู่กับเราเคยเล็กอ่ะใช่ไม่ยอมไปไหนสักทีพี่ก็ไม่ยอมไปไหนเนาะ
ว่าไม่ได้มา
มาค่ะ
ผู้ว่า
เรียกว่า
ผู้ว่า
อยู่อยู่ทนในการอยู่ทน
กับพวกหัวหน้า
เพราะมันไม่ใช่ทนอยู่คืออยู่ทน
อาจจะมุดแต่ว่าพวกผอโรงเรียน
ไม่ใช่การทนอยู่แต่คืออยู่ทน
อ่าแต่พวกหัวหน้าส่วนของระดับจังหวัดอะเขาก็อยู่ตรงนู้นพอปล่อยเสร็จ
มอสมอส
มอสผู้ว่าเขากลับไปแล้ว
เจ้าของโครงการพูดอะไรพูดอะไรหน่อยไหมคะเจ้าของโครงการ
ดาวกระจายฝรั่งงั้นตรงนี้เอาเอาใครมามา
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ เรามาสำรวจสถานที่ในการจะจัดกิจกรรมวันที่ สิบสี่ นะคะ
เอากระตุกมา
เชิญค่ะท่านรอง
เดี๋ยวหนูมาสองคนกันแหละใครมันจะได้นุชต่อนุชได้หมดอะนุชแดนนุชก็จ๋าโอเคกดส่งแล้วเนาะ
เฮ้ยแล้วตรงนู้นน่ะตรงนู้นหน้างานเนี่ยตรงนู้นน่ะ พอเขามาวางปลาเนี่ย มันมี
พวกเราเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ เพราะว่าเพราะว่าเราจะได้สมมติว่าสมมติว่า
ตรงไหนอะนัดกัน
หนูเราไปอยู่นู่น
แต่ว่าเราสมมติว่าตรงนั้นประมาณสามสิบถุงใช่ไหม
ของหนูไอดีได้
มาก็ได้ไหม
อุ้ยเมื่อเช้ามันมีเรืออยู่นะ
เรามาหมายถึงว่ามันจะเอามาตั้งที่ตรงศาลา
แล้วหนูว่าต้องไปอยู่ตรงต้นปาล์มนู้น
แล้วก็อยากจะปล่อย
เพราะว่าป้ายป้ายเราจะติดตรงนี้ใช่ไหม
มะพร้าวก่อน
ใช่
เราเขาจะพูดว่าปล่อยเสร็จ
ไม่คือต้นอะไรป้า
แล้วเราปล่อยเสร็จแล้วเราถึงจะมุ้งปะนี่ขอเขตเขามุ้งปะนี่ไหมมุ้ง
น่าจะมา
ผอเขตอะเหรอ
แต่ตรง
มา
ตรงที่ว่าเราต้องเตรียม
ยกเว้ นยกเว้นผู้ว่านะถ้าผู้ว่ากลับหัวหน้าส่วนระดับจังหวัดกลับ บอกเลยเขาไม่เขาไม่มา
พอผู้บริหารเราก็ปล่อยตรงนู้นเสร็จก็คงมุกมานี่
ใช่แล้วก็นั่งรถรางมาเลย ไม่ต้องเอารถมากันก็นั่งรถราง มีรถตู้รถรางรถตู้สองคัน กับรถรางอีกสามคันแบบ
พอก็ไปร่วมตรงนั้นก่อนนะเดี๋ยวพี่มาอยู่ตรงนี้
พายเรือมา
รับผิดชอบตรงนี้ก่อน
ปั่นเรือเป็ดมาที่นี่ แล้วปั่นเรือเป็ด
เขาให้หนูเป็นหัวหน้า
พอปล่อยแล้วเสร็จแล้วปั่นเรือเป็ด
ปลาทีนึงเราจะมีหัวหน้าจัดหาปลาเสร็จมีหัวหน้า
นี่เลย ไปประสานใครแล้ว
เขาปล่อยกันเสร็จแล้ว
นี่แน่
ไม่ได้ต้องโทรให้เขาไปรับ
ไปเรือมารับ
เราก็รู้ที่นี่เขาเลย
ปั่นไม่ไป
แต่ว่าเดี๋ยวจะมีครู
ตอนแรกก็ออกไปกลางเมืองไป
ครูครูจะได้ช่วยยกมานี่ละเอาวางตรงนั้นไปอะไรเนี่ย
คำพูดคำจาให้สแกนหน่อยนะครับ เสียงมันสะท้อนเสียงมันสะท้อน
คนปั่นเรือเป็ดมาเนี่ย
เสียงสะท้อนเข้า ออนไลน์ครับออนไลน์
ไม่แต่ตรงนู้นหมายถึงว่าพี่มองเรื่องเรื่องเรื่องปลา พอปลาวางปุ๊บที่แรกวางเนี่ยเขาอาจจะไม่ขึ้นมาให้เราผู้ว่าตรงนั้นเอาผู้ว่า
ต้องมาปักไว้นู่น
ใช่ห้าสิบถุงห้าสิบถุงกับผู้ว่ากับพวกหัวหน้าส่วนห้าสิบถุง
เราเราก็ช่วยกันเคลื่อนมา
ใช่เคลื่อน
แล้วแล้วตรงไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าเราจะได้เออผู้ชุดเรานะไม่เอาใครเพิ่ม
เอาไปแล้วพี่เต่าค่ะหนูส่งชื่อไปแล้วจ้ะ
โบกมือแล้วจิตอาสา จิตอาสามาช่วยกันคนละถุงละถุง
แต่อีตรงนั้นกองปุ๊บก็เดี๋ยวใครไปเอาก็ตรงนั้นแหละที่มันอยู่ในร่มตรงนี้
พอคะแล้วแล้วถ้าเกิดว่าคนในกลุ่มใครอยากได้ของโรงเรียนนี่ขอกันเองเลย
ใช่ใช่ไปขอในกลุ่มเลยค่ะ
เอาไปเลย อยากเอาไปปล่อยที่โรงเรียนนะ
โอ้
ไม่รอด
ไปปล่อยที่โรงเรียน
ตายง่ายฝนตกก็ตายแล้ว
เป็นกลุ่มเหมือนเดิม
ฝนตกที่บ่อนะถ้าน้ำเปลี่ยนใหม่สีเปลี่ยนเนี่ยลอยหัวเลยปลาตะเพียนตายง่าย
ปล่อยมันเลย
ไอ้นี่บ่อมันใหญ่ไงที่ผมเคยเลี้ยงแล้วที่บ่อพอน้ำไหลแบบ ลงสระบุ้มนี่ลอยเลย
อย่าไปคิด
ปลาอะไรกันตายมันก็ไปปุ๊บปุ๊บ
ตายเนี่ยน้ำขุ่นน้ำขุ่นก็ลอยหัวแล้ว
บานปลากันใช่ไหมปล่อยแล้วก็ไปเลย
อันนี้เราจะไว้ตรงไหน
เพราะว่ารอดใช่ไหมรอดตัวใหญ่ไปรอ
ไม่ใช่ตรงนี้มี
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปที่ว่าโรงเรียนแล้วเท่าไหร่ไม่ต้องให้เขาแหละเพราะว่ามันมี
พี่มาลีบอกพี่มาลี
ว่าไอ้สองเราก็จัดการได้
พี่มาลีอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มารีเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะให้เบอร์ลองทีผมผมอาจจะต้องไปเคลียร์ตรงนู้นก่อน
นี่เดี๋ยว
เอาเป็นว่าพอสบายใจได้พี่ตรงนั้นเดี๋ยวพี่ตรงนี้บริหารจัดการได้
เดี๋ยวลองทีกับ
ให้
เดี๋ยวเบรก
ช่วยด้วย
เบรกมาตรงนี้
เอาจริงๆแล้วพี่มารีคน